ท้องฟ้ากว้างไกลเธอว่าไหม ไม่รู้ฉันกลัวเมฆก้อนใหญ่ ท้องทะเลก็
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราเนี่ยได้ไปดูกันแล้วนะคะ ว่าบัวนั้นเขาปลูกกันยังไงเก็บกันยังไงนะคะ แล้วก็ได้เห็นว่าบัวเนี่ยเขามีความสวยงามกันแค่ไหนคุกกิ้งวันนี้แน่นอนค่ะ ต้องเกี่ยวกับดอกบัวนะคะ ดอกไม้ที่มีความสวยงามแล้วก็มีประโยชน์มากมายเลยล่ะค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาทำอาหารจากแทบทุกส่วนของบัวกันเลยนะคะ ด้วยการทำข้าวห่อใบบัวนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะเป็นอาหารที่มีมานานมากแล้วค่ะ ตั้งแต่โบราณโบราณเลยนะคะ ส่วนผสมที่เราจะต้องใช้ค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ก็มีข้าวสวยนะคะ เป็นข้าวค้างคืนก็ได้ หรือว่าเป็นข้าวสวยที่หุงเป็นตัวค่ะ เม็ดบัว แครอทหั่นเต๋า กุนเชียง เห็ดหอม กุ้งแห้ง ผักชี อันนี้ค่ะก็คือทูน่าสเต็กในน้ำมันดอกทานตะวันค่ะ อร่อยนะคะ สะดวกแล้วก็มีประโยชน์ด้วย กระเทียมค่ะ น้ำมันงา พริกไทย เกลือ อันนี้เป็นไข่แดงดิบนะคะ ไข่เค็มค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือน้ำมันหอยนั่นเองค่ะ เริ่มกันก่อนเลยนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ เราจะมาทำข้าวห่อใบบัวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใช้นี่เลยค่ะ ใบบัวนะคะ เริ่มต้นค่ะ ด้วยการนำไปลวกก่อนนะคะ ก็เลือกไปที่สวยนิดนึงนะคะ จะนำไปลวกก็ได้นะคะ หรือว่าจะนำไปนึ่งแบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่นะคะรอแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวให้ใบบัวเนี่ยนะคะเขานิ่มก่อนค่ะ ถ้าไม่ลวกเอามาใช้ก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะมีรสฝาดแล้วก็ขมค่ะ ในระหว่างนี้ค่ะ เรามาทำตัวของข้าวผัดกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ นี่ค่ะ เจียวกระเทียมค่ะ ให้หอมก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ตามด้วยนี่ค่ะ กุ้งแห้งนะคะ ใส่กุ้งแห้งลงไปค่ะ ก็ผัดนะคะ ให้หอมกรุ่นค่ะ เห็ดหอมนะคะ แล้วก็ตามด้วย กุนเชียงค่ะ กุนเชียงอันนี้นะคะกูดก็ทอดเอาไว้แล้วค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ คุณผู้ชมเรื่องของกุนเชียงเนี่ยเราต้องดูนิดนึงเรื่องของสีค่ะ อย่าให้เขามีสีที่สดเกินไปนะคะ บางทีเนี่ยเขาจะมีสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกายอยู่ค่ะ กุนเชียงนะคะ ใส่ลงไปค่ะ โอเคค่ะ ต่อมาค่ะ พระเอกของเมนูนี้เลยนะคะ นั่นก็คือปลาค่ะ อย่างสมัยก่อนใช่ไหมคะ คนไทยก็จะใช้พวกปลาดุกหรือว่าปลาที่มีอยู่ทั่วไปนะคะ แต่วันนี้เราก็ <laughs> เป็นไทยแบบประยุกต์นิดนึงนะคะ ใช้ปลาทูน่าแทนค่ะ เพราะว่าพูดว่ามันสะดวกมากๆเลยนะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อปลาสดๆที่ตลาดมามานั่งขอดเกล็ดขูดเกล็ดนะคะถึงจะต้องมานั่งแล่เนื้ออีก ใช้ทูน่าเนี่ยแหละค่ะ สบายมาก โอเคค่ะ เราใส่ทูน่าลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยแครอทค่ะ อันนี้สูตรเก่าๆ สูตรของคุณยายคุณย่าไม่มีค่ะ แต่ว่าชอบ เลยเอามาประยุกต์ค่ะ แล้วก็ตามด้วยนี่เลยค่ะคุณผู้ชม ข้าวสวยนะคะ ที่เราหุง ปรุงรสค่ะ ปรุงรสที่เราจะใช้นะคะ ก็มีเกลือ น้ำมันหอยค่ะ พริกไทยนะคะ แล้วก็ น้ำมันงา หอมมากเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นี่เลยค่ะ น้ำมันหอยนะคะ โอเคค่ะ ได้ที่แล้วทีนี้ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งจากบัวเลยนะคะ คุณผู้ชม อันนี้ค่ะ ก็คือเม็ดบัวค่ะ เราก็ แกะนะคะ เอาไส้ข้างในเขาออกค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ เม็ดบัวเนี่ยนะคะ ตามตำรับยาแล้วเขาบอกว่าเป็นยาที่มีรสเย็นค่ะ ถ้าทานเนี่ยจะช่วยบำรุงหัวใจ บำรุงร่างกายค่ะ ดีกับสุขภาพมากๆเลยค่ะ งั้นคุณผู้ชมคะ พูดว่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าใบบัวเนี่ยสลดพร้อมใช้งานได้หรือยังค่ะ โอเคค่ะ ระวังร้อนนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะเอาข้าวเนี่ยแหละค่ะ ข้าวผัดที่เราผัดไว้ ใส่ลงไปนะคะ เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมดูรายการ Good Day ของเราช่อง Cooking วันนี้ได้สักพักหนึ่งเริ่มรู้สึกแล้วไหมคะว่ากู๊ดเนี่ยเป็นแม่ศรีเรือนมากเลยนะคะ เหมือนแม่พลอยสี่แผ่นดินมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ไม่มีเสียงตอบรับโอเคค่ะ กลับมาต่อที่ข้าวห่อใบบัวกันนะคะ ใส่ลงไปให้แน่นเลยนะคะ ก็จะได้เป็นข้าวห่อใบบัวแบบนี้นะคะ ที่เหลือก็แค่เอาไปนึ่งเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็รอนะคะ ให้ข้าวห่อใบบัวของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถเอาไปทานก็ได้นะคะ หรือจะพกพาไปทานนอกบ้านแบบข้าวกล่อง หรือว่าเป็นข้าวห่อข้าวหลามอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ คุณผู้ชม อืม พูดว่าเนี่ยนะคะ น่าจะ ใกล้ได้ทานแล้วค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ หอมน่าทานมากเลยเจ้าค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวข้าจะเอาข้าวห่อใบบัวนี้ออกมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ นี่ค่ะ
ไม่มีทางมือฉันสั่นไป ข้ามกำแพงที่กันเอาไว้ ไม่มีทางขาฉันสั่นไป แค่ส่งมือให้ฉันวิ่งไปด้วยกันไม่ต้องกลัว
เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมหน้าตาน่าทานมากเลยใช่ไหมคะสำหรับข้าวห่อใบบัวสูตรรายการ Good Day ของเรานะคะ ซึ่งเป็นการนำเอาภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ แบบไทยๆมาประยุกต์เข้ากับวัตถุดิบสมัยใหม่อย่างปลาทูน่าค่ะ อร่อยสะดวกแล้วก็ทำได้ไม่ยากเลยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะคุณก็ต้องขอขอบคุณทั้งข้อมูลและผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Select Tuna ในเครือ ที ยู เอฟ ค่ะช่วงหน้าเรายังมีสาระที่น่าสนใจอยู่นะคะ ติดตามชมได้ค่ะ แต่ตอนนี้ข้าก็จะเอาข้าวห่อใบบัวนี้ไปทานก่อนนะ เจ้าจะทานก็ได้นะ
ทำให้โลกได้